น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะนักเรียนม หนึ่ง ทุกคนอ่าสวัสดีปีใหม่นะคะ เราเจอกันคาบนี้เป็นคาบแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะอ่าปีใหม่แล้ว อยากจะให้นักเรียนเนี่ย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนที่ใครที่ยังบกพร่องอยู่นะคะ เอาความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นในปีที่แล้วอ่ามาเป็นบทเรียนให้กับเราเพื่อดำรงชีวิตในปีนี้นะคะ ให้เป็นปีที่ดียิ่งกว่าปีที่แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังค้างคางานอยู่หลายชิ้น ก็รีบๆเคลียร์หน่อยนะคะ เพราะว่าเราขึ้นปีใหม่แล้ว อยากจะให้เป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลในรูปของแผนภูมิวงกลม อ่านักเรียนอาจจะเคยได้ยินแล้วแหละ มีเนื้อหารายละเอียดอย่างไร แต่ว่าอ่าม หนึ่ง เราก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่จะเพิ่มความยากอย่างไรนั้นไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเปิ้ลจะมาสอนเรื่องวงกลมในเนื้อหาของม หนึ่ง นะคะ วงกลมและแผนภูมิวงกลมค่ะ จะแบ่งเป็นสอง อี พี ด้วยกันก็คือ อี พี นี้นะคะครูเปิ้ลจะสอนสร้างแผนภูมิวงกลมหรือพายชาร์ตนั่นเอง อยากรู้ว่าสร้างยังไงใช่ไหมคะ ตามมาดูกันเลยค่ะก่อนจะสร้างแผนภูมิวงกลมนะคะ มีข้อมูลหนึ่งที่ครูเปิ้ลอยากให้เด็กๆรู้ค่ะ ว่าคำนวณยังไง ก็คือการหาร้อยละของข้อมูลที่เราต้องการนะคะ จากสูตรตรงนี้ครูเปิ้ลจะให้เลยนะคะ ว่าให้เอาข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยมาหารด้วยข้อมูลทั้งหมดค่ะ แล้วก็นำไปคูณร้อยง่ายๆแค่นี้เลยค่ะจากสูตรที่ครูเปิ้ลให้ไปเมื่อสักครู่นะคะ ลองมาคำนวณกับตัวอย่างนี้กันดูค่ะ ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในเดือนธันวาคมของเด็กหญิงเปิ้ลนะคะ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ตามตารางนี้เลย ก็คือมีค่ารถ ห้าร้อย บาทค่ะ ค่าอาหาร หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าเสื้อผ้า ห้าร้อย บาท ค่าเรียน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็เงินเก็บอีก แปดร้อย บาท รวมเป็นเงิน ห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ จากตารางค่าใช้จ่ายของเด็กหญิงเปิ้ลที่เราได้มานะคะ เราจะมาคำนวณเปอร์เซ็นต์กันค่ะ โดยวิธีการก็คือเราจะเอาข้อมูลที่เราจะหาตรงนี้นะคะ ก็คือ ห้าร้อย ตรงนี้เลยค่ะ เอาไปคูณกับ หนึ่งร้อย ตามสูตรที่ครูเปิ้ลให้นะคะ แล้วก็หารด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือ ห้าพัน บาทค่ะ ตรงนี้นะ คำนวณออกมา ค่ารถของครูเปิ้ลกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะทำแบบเดียวกันนี้นะคะ ในค่าใช้จ่ายอื่นๆ อย่างเช่น ค่าอาหารครูเปิ้ลก็แค่เปลี่ยน ห้าร้อย เป็น หนึ่งพันห้าร้อย แค่นั้นเองค่ะ หนึ่งร้อย กับ ห้าพัน ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ คิดเลขมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเสื้อผ้าทำแบบเดียวกันค่ะ ก็คิดเลขออกมาเลยนะคะ ได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเรียนเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ หนึ่งร้อย กับ ห้าพัน อยู่เหมือนเดิม คิดเลขออกมา ได้ผลลัพธ์เป็น สามสิบสี่ ค่ะ ส่วนเงินเก็บก็เปลี่ยนเป็น แปดร้อย นะคะ คูณ หนึ่งร้อย และหาร ห้าพัน เหมือนเดิมค่ะ คิดเลขออกมาก็ได้เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้พอเราได้ร้อยละทั้งหมดของค่าใช้จ่ายมาหมดแล้วตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลย ห้า ตัวเนี่ย ทั้ง ห้า ค่าใช้จ่ายนี้ผลรวมกันแล้วต้องได้ หนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ ถ้าหนูๆรวมกันแล้วไม่ได้ หนึ่งร้อย แปลว่าอะไรนั่นเหรอคะ แปลว่าพวกหนูต้องคิดเลขตรงไหนผิดแน่ๆเลย ให้กลับไปทบทวนใหม่นะ ตอนนี้เราหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เป็นแล้วนะคะ หลังจากนั้นก่อนจะสร้างแผนภูมิวงกลมสิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้มุมที่จุดศูนย์กลางค่ะ ครูเปิ้ลให้สูตรนี้เลย สูตรคุ้นๆเหมือนเมื่อสักครู่ไหมคะ ครูเปิ้ลเอาข้อมูลที่ต้องการหาหารด้วยข้อมูลทั้งหมดแล้วคูณ สามร้อยหกสิบ ค่ะ คล้ายๆกับสูตรที่แล้วเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่เราเปลี่ยน หนึ่งร้อย เป็น สามร้อยหกสิบ แค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้ครูเปิ้ลจะพามาคำนวณนะคะ แบบเดียวและโจทย์เดียวกับเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ อันนี้คือโจทย์เดียวกันนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายในเดือนธันวาคมของเด็กหญิงเปิ้ลที่คำนวณมาเป็นร้อยละแล้ว ตอนนี้เราจะมาคำนวณหามุมที่จุดศูนย์กลางกันค่ะ เพียงแค่เราเปลี่ยน หนึ่งร้อย จากการที่เราหาร้อยละมาเป็น สามร้อยหกสิบ นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งก็คือข้อมูลที่ต้องการหาคืออย่างเช่นตรงนี้คือ ห้าร้อย นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ตัวคูณเปลี่ยนเป็นคูณด้วย สามร้อยหกสิบ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตัวหารคือ ห้าพัน ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั่นเอง คำนวณออกมานะคะ ได้ สามสิบหก หน่วยเป็นองศานะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ พอเป็นค่าหาร ครูเปิ้ลก็จะเปลี่ยนตรงค่าหารที่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย มาแทน ห้าร้อย ส่วน สามร้อยหกสิบ กับ ห้าพัน อยู่เหมือนเดิมนะคะ คำนวณมุมออกมาก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยแปด ค่ะส่วนค่าเสื้อผ้าที่เป็น ห้าร้อย เหมือนกับค่ารถ เพราะฉะนั้นมุมเขาจะเท่ากันค่ะ ก็คือ สามสิบหก ค่าเรียนเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ คูณ สามร้อยหกสิบ หารด้วย ห้าพัน ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ ค่ะ และสุดท้ายเงินเก็บเปลี่ยนเป็น แปดร้อย นะคะ คำนวณออกมาแล้วได้เป็น ห้ ห้าสิบเจ็ดจุดหก องศานั่นเอง ทีนี้พอเราจะรวมกันใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราได้มุมออกมาทั้งหมด ห้า มุม เราต้องเอามุมทั้งหมด ห้า มุมเนี่ยค่ะ มาบวกกัน ลองบวกกันดูนะคะ ถ้าเราบวกกันแล้วได้ผลบวกเป็น สามร้อยหกสิบ แปลว่าเรามีโอกาสคิดเลขถูกนั่นเอง ก่อนที่เราจะสร้างแผนภูมิวงกลมนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือชื่อแผนภูมิวงกลมค่ะ แผนภูมิวงกลมนี้แสดงค่าใช้จ่ายในเดือนธันวาคมของเด็กหญิงเปิ้ล อย่าลืมเขียนไว้นะคะ เรานำข้อมูลที่เราได้จากที่เราคำนวณเมื่อสักครู่มาสร้างวงกลมกันค่ะ แล้วเราก็ขีดรัศมีแบบนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขีดรัศมีขึ้นมาหนึ่งเส้น ก็คือจากจุดศูนย์กลางไปที่เส้นรอบวงนะคะ ดูที่ค่ารถของเราเลยค่ะ มุมที่จุดศูนย์กลางคือ สามสิบหกเอาครึ่งวงกลมมาวางไว้แบบนี้นะคะ หามุม สามสิบหก กันค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆเห็นไหม อ่า ครูเปิ้ลเห็นแล้ว เห็นที่ครูเปิ้ลชี้ไหมคะ เอาดินสอขีดไว้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาครึ่งวงกลมออกไปนะคะ แล้วก็เอาไม้บรรทัดมาขีดเส้นจากจุดศูนย์กลางมายังตำแหน่งที่เรามาร์กไว้เมื่อสักครู่ค่ะ เราได้ในส่วนของค่ารถแล้วค่ะ ใส่รายละเอียดลงไปเลยนะคะ ค่ารถ ห้าร้อย บาทแค่นั้นเอง มาดูในส่วนถัดไปค่ะ เป็นค่าอาหารนะคะ มุมก็คือ หนึ่งร้อยแปด เห็น หนึ่งร้อยแปด กันไหมนะ อ่า ครูเปิ้ลเห็นแล้วค่ะ เห็นหรือยังเอ่ย หนึ่งร้อยแปด อยู่ที่นี่นั่นเอง เอาดินสอขีดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาครึ่งวงกลมออกไปเหมือนเดิมค่ะ หาไม้บรรทัดมาขีดเส้นนะคะ ขีดไปเลยแบบนี้ ครูเปิ้ลได้ในส่วนที่สองแล้วค่ะ ก็คือค่าอาหาร หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ไปดูในส่วนที่สามกันค่ะ ก็คือค่าเสื้อผ้า ค่าเสื้อผ้าเนี่ย สามสิบหก องศา วางครึ่งวงกลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หา สามสิบหก องศาให้เจอค่ะ ครูเปิ้ลเตือนนะคะ อย่าลืมดูว่าเราเริ่มจากศูนย์นะคะ ไม่ใช่เริ่มจากหนึ่งร้อยแปดสิบ ระวังเรื่องนี้ดีๆค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เอาดินสอขีดไว้นะคะ และเอาครึ่งวงกลมออกไป ขีดเส้นลากยาวจากจุดศูนย์กลางไปเลยค่ะ ได้ส่วนที่สามแล้วค่ะ ก็คือค่าเสื้อผ้า ห้าร้อย บาทเท่ากับค่ารถเลยค่ะ เสร็จแล้วมาดูในส่วนถัดไปนะคะ ส่วนที่สี่ค่ะ ก็คือค่าเรียนเป็นมุม หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ เราเอาครึ่งวงกลมวางไว้ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ แล้วหามุม หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ เด็กๆเห็นหรือยังคะ ครูเปิ้ลเห็นแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย เอาดินสอสีฟ้ามาร์กไว้แล้วค่ะ แล้วก็มาขีดเส้นกันค่ะ พอเราขีดเส้นครั้งนี้นะคะ เราจะได้แบ่งส่วนออกมาเป็นสองส่วนก็คือส่วนฝั่งที่เป็นค่าเรียนที่เป็นฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะลองวัดดูก็ได้นะคะว่าได้มุม ห้าสิบเจ็ดจุดหก จริงหรือเปล่าเพื่อเป็นการรีเช็คคำตอบนะคะ ถ้าเราวัดแล้วว่าได้เราใส่รายละเอียดลงไปเลยค่ะ ก็คือเงินเก็บ แปดร้อย บาท ทีนี้สิ่งสำคัญถัดไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่ที่มาด้วย ถ้าในโจทย์เขาบอกว่าที่มามาจากไหน ใส่ตามนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้บอกให้ขีดแบบของครูเปิ้ลแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้พายชาร์ตหรือแผนภูมิวงกลมแล้วนะคะ อาจจะมาระบายสีแบบที่ครูเปิ้ลทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยน่ารักไปอีกแบบค่ะ ใส่รายละเอียดในแผนภูมิวงกลมมีอยู่สองแบบนะคะเด็กๆ เมื่อสักครู่เนี่ยครูเปิ้ลทำให้ดูก็คือใส่รายละเอียดเนี่ยโดยการให้ค่าใช้จ่ายและหน่วยเป็นบาทใช่ไหมคะ หรือเด็กๆจะเขียนแบบครูเปิ้ลแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เป็นค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมค่ะ แต่รายละเอียดเนี่ยให้เป็นจำนวนร้อยละ หรือเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ใครที่ฟังมาถึงท้ายคลิปตรงนี้นะคะครูเปิ้ลมีเทคนิคดีๆมาบอกค่ะ ตอนนี้นะคะ การที่เราหามุมแบบเมื่อสักครู่เนี่ยก็ทำได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าในโจทย์ข้อนั้นเขาให้ข้อมูลมาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ครูเปิ้ลมีเทคนิคดีๆง่ายๆอย่างนี้ค่ะ ให้เราเอาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่โจทย์ให้มาค่ะ คูณ สามจุดหก หนูจะได้มุมที่จุดศูนย์กลางออกมาทันทีเลยค่ะ ครูเปิ้ลจะลองเอาโจทย์เดิมนะคะ มาคำนวณด้วยวิธีนี้ให้เด็กๆดูกันค่ะ ว่าได้เท่ากันจริงหรือเปล่านะ ขั้นตอนก็คือเราได้ร้อยละของเดิมมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เราเอาร้อยละตรงนี้ค่ะ คือร้อยละสิบนะคะ มาคูณ สามจุดหก ไปเลยเด็กๆ ก็คือถ้าข้อไหนเป็นร้อยละสามสิบ ก็นำมาคูณ สามจุดหก เช่นเดียวกันค่ะ พูดง่ายๆก็คือเรานำในช่องร้อยละตรงนี้นะคะ มาคูณ สามจุดหก ตรงนี้เข้าไปตามสูตรครูเปิ้ลเลยนะ ได้ออกมาเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางทันทีเลยค่ะ เป็นยังไงคะ เท่ากับเมื่อสักครู่หรือเปล่าเอ่ย ใครที่ฟังมาถึงท้ายคลิปนี้แล้ว จะมีเทคนิคดีๆแบบนี้เสมอนะคะ ต่อไปเวลาฟังคลิปครูเปิ้ลอย่าลืมดูให้ถึงท้ายคลิปนะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้เรียนกันไปแล้วอ่าแผนภูมิรูปวงกลม ก็จะเกี่ยวเนื่องกับวงกลมถูกไหมคะอ่าแล้วก็เราก็จะต้องแบ่งสรรปันส่วน ดูจากข้อมูลที่เขาให้เรามา แล้วก็มาวาดรูปเป็น แผนภูมิวงกลม แล้วดูว่าอัตราส่วนของมันเป็นอย่างไรถูกไหมคะอ่าเดี๋ยว ถ้านักเรียนอยากจะเสริมความเข้าใจเพิ่มเติมจากคลิปนะคะ ให้นักเรียนไปเปิดหนังสือของหนังสือเรียนของพวกเราในหน้าที่ หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ ได้เลยนะคะ ไปหาเพิ่มไปหาอ่านเพิ่มเติมหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด เป็นต้นไป แล้วนักเรียนก็จะได้รู้รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะไป search ใน YouTube เพิ่มเติมอีกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากงานนะคะ อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ข้อ หก ใหญ่นะคะ ให้พวกเราไปพิจารณาแผนภูมิวงกลมเขาให้เรามาเรียบร้อยแล้ว แต่แค่ให้เราตอบคำถามนะคะ ก็ให้นักเรียนตอบคำถามมาในลักษณะคล้ายๆของเดิมเลยเขียนโจทย์แล้วก็ตอบมาว่าผลลัพธ์เป็นอะไร ไม่ต้องวาดแผนภูมิวงกลมก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ